สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนนะครับ เราอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับเอ่อผมมีเรื่องจะแจ้งนิดนึงนะครับ Call of Duty Mobile นะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ คือผมไม่อยากดันทำไปต่อแล้วครับ เพราะว่ามันยิ่งทำยิ่งเละ แล้วก็ผมไม่อยากให้ชาว N Game ต้องมาดูอะไรที่มันไม่สบายหูสบายตา แล้วผมเองก็ไม่ได้สบายใจเลยนะครับ ก็หยุดโปรเจกต์ Call of Duty Mobile ไว้แต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้อุปกรณ์ใหม่ แล้วก็จะกลับมาทำคลิป Call of Duty ใหม่นะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ หวังว่าชาว N Game จะรอดูแล้วกันเนาะต้องใช้คำพูดนี้ แล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ ดูคลิปอันอื่นไปก่อน <laughs> ที่จะลงต่อจากนี้ไป ไป เราไปเล่นในโหมด multiplayer นะครับ มันเป็นภารกิจ clan ด้วย ก็เป็นกาวอ สองจุดศูนย์ แล้วก็เดี๋ยวใช้เป็น loadout ของ sniper ไป ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ sniper เลยนะครับ ไป แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น map Crossroad ผมอาจจะต้องเปลี่ยน loadout นะ โอเค เป็น เป็นแบบนี้ เป็น satellite โอเค แล้วช่วงนี้มือก็ไม่ค่อยนิ่งซะด้วย <laughs> มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าไม่รอดก็เหมือนเดิมครับ Assault Rifle ไถอย่างเดียว โอเค เราเกิดฝั่งนี้เนาะ เหมือนเดิม Vantage Point หนึ่ง ตรงนี้ ตรงนี้หนึ่งละ
Contact with enemy.
แต่ตรงนี้มันถามว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะมา หลังจากที่ลองยิงไปเมื่อกี้ รู้ตัวเลย <laughs> ผมว่ามันต้องวืดบ้างอ่ะ อืม มา
Capture the objectives.
โอเค ไป Vantage Point ไปจุดแรกของเราก่อน
Enemy taking Echo. We're capturing Alpha.
โอเค คือจุดนี้
Enemy has Echo.
ถ้าไม่ work ค่อยไปจุด
Captured Alpha.
ตรงหลังเนิน มันมีตัววิ่งมาแล้วหนีมาแล้ว เรียบร้อย หน้าหงายเลย มาแล้วมาแล้ว เออ กระโดดแล้ว
Get down! Sniper!
กระโดดเหรอ โอ้โห ยิงช้าไปนิดนึง เพื่อนเก็บไปก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Enemy in sight!
อื้อหือเพื่อนเราโคตรแม่น อืออย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดี มานี่สิ
Contact with enemy.
ไหนว่าเหยื่อ มีเหยื่อไหมหรือยังนะ ไหนนะ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว
Targets in sight!
อุ้ย ไม่โดน ไม่ใช่ไม่โดน ไม่ได้ ไม่ได้ยิง เออ ร้อนๆจะไม่ดี เหือเหือเหือ เหือเลือดไหลเป็นโลหิตโอ้โหมัน เราก็ยืนนั่งหมอบ
Enemy taking Delta.
สบายใจฉันเลยโอ้ยไม่ได้ดูไม่ได้ดูทิศดูอะไรเลยพ่อ บักไดเฮ็ดกูเมื่อกี้
We're capturing E.
อุ้ยอย่านะอย่านะ
Enemy contact.
มันยิงจากตรงไหนกันวะ มึงใช่ไหมที่ยิงกูเมื่อกี้ มึงใช่ไหม หือหือ มึงใช่ไหม อืม อืมมึงยิงกูใช่ไหมไอเวน อืม ร้อนร้อนจะไม่ดี อืม อืม เฮ็ดกูเป็นบอเมื่อกี้ อืม ก็มาดิครับ อืม ระวังระวังระวังไว้หน่อยระวังไว้หน่อย อืม อืมรอดเป็นมึงรอดนะ แล้วไปยิงซ้ำให้ทำไมล่ะ อืม ตัวติดไฟใจติดเธอ
Drone on standby.
อืม เรียบร้อยไม่รู้ว่าโดนใคร อืม โดนสังหาร โค้งโค้ง โอเคกระสุนมีอยู่เก้านัดสุดท้าย เตรียมตัวไถ่ได้เลยทุกคน อืมแน่
Hostile hunter killer drone inbound.
อืม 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 อืมโอ้วืด ฉิบหายละสี่นัดสุดท้าย อือหืออีกเยอะ โอ้ย มันเห็นก่อน
Enemy contact!
โอ้ย ไอเวนเอ้ย ขอเปลี่ยนโหลดเอาเลย มา
Losing Alpha.
กูไม่ทนแล้วนะ กูไม่ทนแล้ว โอ้โหยิงวืด
Friendly Predator missile inbound.
อือ
Enemy taking B.
โอ้ย แม่งยิงวืด เฉย
Enemy has taken the mega point.
ตรงนี้ต้องไถ
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
อืม Enemy in sight กูไม่สนใจแล้วจังหวะเนี้ย ชิบหาย
Friendly hunter killer drone online. Heads up. Enemy
โอ๊ยโอ๊ย โอ้ยไม่ได้แม่นเลย หนึ่งไม่ได้แม่นสองลนมาจี จี้
Losing Charlie.
ไปแดกมันลูกเฮียกูวนไปอีก่อนแล้วกัน แต้มก็โอ้โหทิ้งกันชิบหายหมดอะ จังหวะนั้น
Be advised, it's hostile hunter killer drone inbound. U A V online.
โอ้เฮีย เฮ้ยเฮียหลังมา มึง ใช่ไหมล่ะเมื่อกี้
Capturing E.
มึงใช่ไหมล่ะ มาดิเอามา
Deployed.
มามา มา
Chopper gunner is ready to deploy.
กูไม่เก็บด้วย
We captured E.
ปืนอะ
Losing C.
อืม จ่อแม่งแบบนี้เลยเวน เอามา มามาถึงทีของกูบ้างล่ะ
Deployed chopper gunner.
ไอเวน
Bring it up, squad.
มานี่ เอ้ย เอ้ย เอานี่ก็นี่ก็ไม่ได้แม่นเลยพ่อ แล้วมึงจะขึ้นมาบนฮอทำดอยอะไรวะ แพ้ <laughs> ไอเวน ไปครับทุกคน ไปลุยกันต่อ <laughs> ไม่เข็ดไม่ลาบมาเดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้โหลดเอานี้บ้างนะครับเป็น เอ็ม สี่ ไปเหมือนเดิม ไปกาวอนี่แหละมาก็เริ่มเลยหรือ มา ส่วนมากมันก็จะวนมาทางนี้ก่อน
We're capturing Echo.
ส่องดูก่อนสิ จะได้วิ่งถูก เฮ้ยมันใช้อะไรกันอ่ะ เฮ้ยมึง มึงพลาด เอ็ม สี่ จริงไหมเนี่ย <laughs> เวน
Enemy U A V spotted.
แล้วบอกว่า เอ็ม สี่ นี่โอ้โหถนัด
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
เข้ามือ เมื่อกี้มึงทำอะไรก่อน มานี่ไอเวน <laughs> กำลังเสียเปรียบ
We're capturing Bravo.
ขว้างระเบิดไว้ก่อนเลยเอา ไอ้เหี้ยไรเฟิลโอ้โหไม่เห็นเห็นนะแต่หลบไม่ทันเห็นปะ มันส่องมา อ่ะตรงนั้นแสดงว่าพื้นที่สุ่มเสี่ยง งั้นอ้อมจ้าเหมือนเดิม ถ้ามันสุ่มเสี่ยงเราก็ต้องอ้อมนะทุกคน ไม่สนแล้วจังหวะนี้มา ขอชนะแล้วกันนะตาเนี้ย โอเคแต้มสูสีอยู่ รู้สึกว่าคิดผิดนะติด Tactical Scope มา อุ๊ โอ้โหเขาเขาโยกหลบโอ้โหใช้ red dot โอ้ติดเลเซอร์ด้วยใช้ เลเซอร์นำทางโอ
Heads up.
เค
Enemy U A V spotted.
อืม
Heads up. Hunter killer drone spotted. Friendly stealth chopper inbound.
เราต้องเข้าพื้นที่ข้าศึกแล้วจังหวะนี้ก็คือการที่ไปจุด E นะครับทุกคน มานี่ รู้ว่าเสียเอ้ยจ๊ะ
Losing Charlie.
เออ เออรู้ว่าเสียง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Enemy U A V spotted.
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นปืนไอ้นั่นอะอะไรวะ เอส เอ็ม จี อะ
We're capturing E.
อืม
We lost C.
มามาไปเราต้องไปละจังหวะนี้ ไอ้เหี้ยแม่งหนีก่อน
Counter U A V is out of network.
โอ้ย เนี่ยแล้วจะไม่ให้แบบหยุดยุบพลัดยุบโปรเจกต์
We captured Echo.
Call of Duty ได้ไง แหลกชิบหายไปวอด โอเคยึดได้แล้วสวย
We're capturing C.
ไปต่อไป
Captured C. U A V online.
ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้าปั๊บ สวย ไปดูดู
Get down, sniper!
ไอ้เฮีย sniper มาอีกแล้วหลบแบบดิจิตอล วิ่งแบบดิจิตอ ลเออ
Enemy taking Delta.
แม่งไม่รู้จะช่วยอะไรหรือเปล่า
We captured B.
เออ หน้าหงาย
Enemy taking Echo.
อันนี้เพื่อนเราใช่ไหม อย่ายิงเพื่อนอย่ายิงเพื่อนเราอย่ายิงเพื่อนเราขอร้อง
Sniper. Friendly airstrike incoming.
อืมโอ้โห ยืนส่องมาแต่ไกลเลย
One Goliath incoming.
มันถึงเวลาของจีจี้ละ
Friendly X S one Goliath is landing.
มา จังหวะนี้มานี่ เดินหน้าตะลุยอย่างเดียวแล้ว
Warning, friendly nuke.
ชิบหายแล้ว
Friendly nuke.
ใครล้างบางมารอลุ้นกัน
Hunter killer drone deployed. Losing C. Enemy is taking the mega point.
โอเค
Counter U A V up.
ไปละจังหวะเนี้ยกูอะ
Line. Capturing mega point.
เมกะพอยต์ก่อนเลย
We're capturing Echo. Friendly airstrike incoming.
โดน
Hunter killer drone on standby.
โอเค
We've captured the mega point.
จังหวะนี้ต้อง โดนสังหาร ออก ไปลูกเอ้ย
Friendly hunter killer drone deployed.
พุ่งพุ่งโค้งโค้ง ยิงหยอดหยอดยิงแบบ เขาเรียกว่าอะไรยิงแบบ ไม่กด ยิงทีละนัด single shot แจ๊ะแดก ข้าจะเว่าโหดแมงเอ้ย เอ้ยมาแน่ บักไดเฮ็ดกูเมื่อกี้ นะ
X S one Goliath has been destroyed.
บักไดบักได
Friendly X S one Goliath incoming.
มาเน่ภารกิจล้างแค้น มึงแลนไหมหยัง
Friendly X S one Goliath is landing.
หื ไอ้เหี้ยเอ้ยข้างหลังเข้าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้สัตว์เฮ้ย มันใช้เวลามาแหลกไหมนะ
Friendly stealth chopper inbound.
เขาบอกว่า
You're capturing E.
อะไรนะเขาบอกว่าเวลามันแหลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันโปรหรือมันโปรเหรอทุกคน มันโปรปะ หรือยังไง
S one Goliath has been destroyed. Captured E. We've captured all objectives.
หรือมันยังไงวะ ผมไม่รู้เรื่องนี้เลยอ่ะเออ ทุกคนรู้ไหม เอาชนะว่ะ <laughs> ชนะโว้ย อืม เออตามที่ถามไปนะครับไอ้ถ้ามันแบบกระตุกกระตุกแบบที่มันไม่ใช่แบบจากโทรศัพท์เราแบบแหลกๆอยู่ดีมันก็แบบ อยู่ดีเล่นลื่นๆมาอะไรเงี้ยพอเจอจังหวะยิงจังหวะอะไรเงี้ยแล้วมันแหลกอ่ะแล้วมันแบบกระตุกกระตุกกึกกึกกึกแบบทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะแบบเจอโปรเหรอหรือยังไงมันเกี่ยวกันไหม คือมีแต่คนบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างงี้โปรพี่ยังไงก็โปรมันใช่เหรอ เออถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับ ผมจะได้ เข้าใจว่าเข้าใจถูกว่ามันเป็นโปรเออ ไป เราไปดูกันว่า จังหวะที่เรา มัวเมื่อกี้มันยังไง เฮ้ยเราฆ่าไปสิบสี่นะเฮ้ย สิบสี่เลยเหรอแล้วทำไมฝั่งตรงข้าม ยี่ห้าสิบห้าสิบสี่เฮ้ยฝั่งเราก็เขาก็ไอ้นี่อยู่นะทำไมเขาฆ่ากันได้แค่นี้ ปะโถเอ้ย <laughs> แล้วบอกใช้ เอ็ม สี่ แหมโผล่มาทีแรกแม่งเอีย โอ้ย อย่างวะ โอเคครับทุกคนจบโปรเจกต์ Call of Duty Mobile แต่เพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ ตอนได้อุปกรณ์ใหม่แล้วก็เดี๋ยวคลิป Call of Duty อันใหม่ก็ตามออกมาเองขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยขอบคุณที่ติดตามกันทั้งคนที่ติดตามอยู่ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคำแนะนำเลยนะครับทุกคอมเมนต์ แล้วก็ทุกการให้กำลังใจนะครับมันดีดีต่อใจผมแบบที่สุดผมพูดได้อย่างเดียวคือคำว่าขอบคุณทุกคนจริงๆทุกคนคือแบบ กำลังใจชั้นดีเลยนะครับ มันไม่ได้เหนื่อยนะครับมันไม่ได้ท้อเลยแต่ที่หยุดไปเนี่ย สำหรับ Call of Duty คือผมไม่อยากให้ผลงานมันออกไปแล้วมันมันไม่ดีมันห่วยแตกนะครับซึ่งมันทำให้ผมไม่สบายใจนะครับที่ทำงานอะไรออกไปแล้วแบบให้ทุกคน ได้เห็นแล้วมันแบบ มันได้แค่นี้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเออผมค่อนข้างที่จะซีเรียสนิดนึงนะครับก็เลยต้องหยุดไว้แล้วก็รอได้อุปกรณ์ใหม่มาแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งหลังจากนี้ก็เล่นกับเพื่อนๆสนุกๆนะครับทั้งที่แอดเข้ามาจาก YouTube นะครับตอนนี้มีอยู่สองคนนะครับเอ่อ ชื่อคุณโป๊ยเซียนกับเอ่ออะไรนะคุณแอมซอรี่ป่ะเอ่อผมขอโทษนะครับถ้าอ่านชื่อผิดเพราะว่าผมบางทีผมรีบอ่าน <laughs> แล้วก็รีบตอบไงหมายถึงว่าตอบในแชทในตัวเกมอะครับ ก็หวังว่า จะได้เล่นด้วยกันนะครับมาสนุกด้วยกันแล้วทุกคนจะรู้ว่าอาถรรพ์ตีสี่สำหรับผมมันแรงขนาดไหนนะครับ <laughs> อาถรรพ์ตีสี่คือแม่ง เหยียบลงกลางล่มกลางลงพื้นเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยยังไม่ทันได้เก็บปืนเลยเหี้ยโดนยิงตาย <laughs> เพื่อนแม่งมีตั้งเยอะแม่งจ้องจะยิงแต่กูแม่งไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ปืนยังไม่ทันได้ถือเลยถือแต่มีดโอ้ยจะไปบางในจันฟันเขาก็ไม่ได้เนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้มาเล่นด้วยกันครับสนุกสนุก จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนเสียรักนะจุ๊บจุ๊บมับ